สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อพงษ์จะพามาชม ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ที่พ่อพงษ์ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ นี่ครับแถวนี้เลยนะครับ ที่พ่อพงษ์ปลูกไว้หน้าบ้านนี่ก็เพราะว่า พ่อพงษ์ต้องการปลูกให้เป็นไม้ประดับไปด้วยนะครับ คือ มันให้ทั้งความสวยงามแล้วก็กินได้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ บริเวณข้างหลังพ่อพงษ์ก็มีนะครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์จะพาชมนะครับ และนี่ครับคือดอกกระเจียวนะครับ ที่พ่อพงษ์ปลูกเป็นไม้ประดับไว้หน้าบ้านนะครับ อันนี้พ่อพงษ์ปลูกใส่ล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ พ่อพงษ์จะปลูกไว้เป็นไม้ประดับที่หน้าบ้านนะครับ สวยด้วยกินได้ด้วยครับ เห็นไหมครับ อันนี้พ่อพงษ์ปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ ล้อรถมอเตอร์ไซค์นี้พ่อพงษ์ก็ซื้อมาล้อละ บาทนะครับ แล้วก็พ่อพงษ์ก็มากลับด้านเอาครับ เพราะล้อรถยนต์นี่พ่อพงษ์กลับไม่ไหวครับ พ่อพงษ์ก็เลยใช้ล้อรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ แล้วก็ถ้าล้อไหนต้องการดินเยอะๆพ่อพงษ์ก็จะใส่ซ้อนกันเอาครับ นี่ครับ ได้ฝนก็กำลังงามเลยครับ นี่ครับ อันนี้พ่อพงษ์ใส่กระถางนะครับ เป็นกระถางที่พ่อพงษ์ซื้อมาจากร้าน 20 บาททุกอย่างนะครับ ใบละ 20 บาทครับ ทีแรกพ่อพงษ์ซื้อมาเพาะต้นอินทผลัมนะครับ อันเนี้ย เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับพ่อพงษ์ก็เพาะต้นอินทผลัมใส่ตะกร้านี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่พ่อพงษ์ปลูกต้นอินทผลัมไปแล้วพ่อพงษ์ก็เอาตะกร้าที่ พ่อพงษ์ไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับ เอามาปลูกเป็นดอกกระเจียวนะครับ เอามาเป็นประดับไว้หน้าบ้านนะครับ ก็คือจะเป็นสวนที่ สวยที่หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านสวน หน้าบ้านสวย หลังบ้านก็เป็นสวนครับนี่ครับ หน้าบ้านเราก็สวยด้วยของกินนะครับ ปลูกของกินเป็นไม้ประดับนะครับ นี่ครับ อันนี้พ่อพงก็ใส่ล้อรถยนต์นะครับ ล้อรถยนต์พ่อพงกลับไม่ได้พ่อพงก็ตัดแบบนี้เลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ อันนั้นเป็นล้อรถยนต์ที่พ่อพงซื้อมานะครับ อันละ100 บาทนะครับ ก็พ่อพงก็ปลูกใส่ กระถางนี้ไว้นะครับ นี่ตัวกลางเนี่ยครับนี่ ซื้อมา100 บาทนะครับ แมงลักนะมันเกิดเองนะครับมันหล่นลงมาจากบนดาดฟ้าโน่นแล้วมันก็มาเกิดอยู่บน ล้อรถเนี่ยครับกระถางที่พ่อพงปลูกดอกกระเจียวไว้เนี่ยครับ อันนี้พ่อพงใส่เป็นล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับใช้3ล้อนะครับซ้อนกัน นะครับข้างบนนะพ่อพงก็ตัดเองนะครับ เลียนแบบจาก กระถาง ล้อรถยนต์ใหญ่นะครับแต่ว่าพ่อพงใช้เป็นล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับพ่อพงทำเองนะครับนี่กลับเองด้วยมันกลับง่ายนะครับ แต่รถยนต์นะพ่อพงทำไม่ได้ครับแรงไม่ถึง นี่ครับคือดอกกระเจียวนะครับ อันนั้นพ่อพงก็ใส่ตะกร้าไว้นะครับ ตะกร้าใบละ20 บาทนะครับนี่ เห็นไหม KLY นี่ก็คือ อินทผลัมพันโกหลักที่พ่อพงเพาะไว้นะครับพ่อพงเอาไปปลูกแล้ว นะครับ จะเป็นโกหลักสีเหลืองนะครับ KLY เนี่ยพ่อพงเอาไปปลูกแล้วพ่อพงก็เลยเอากระถางเก่านะครับ มาปลูก ดอกกระเจียวครับนี่ครับ เห็นไหมเป็นดอกแล้ว เราก็ได้กินเป็นอาหารด้วยนะครับแล้วก็สวยงามด้วยครับ การปลูกพ่อพงก็จะจัดเป็นรูปแบบนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณนี้พ่อพงก็จะปลูกไว้ล้อมรอบต้นอินทผลัมนะครับ นี่ครับ พ่อพงก็จะปลูกเป็นรูปแบบนะครับจัดไว้เพื่อความสวยงามด้วยนะครับอยู่ระหว่างต้น อินทผลัมเห็นไหมครับ นี่อันนี้ก็ดอกบานแล้วครับ เป็นดอกเนี่ยเราก็ได้เก็บกินอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับที่จริงแล้วดอกกระเจียวเนี่ย ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งพ่อพงปลูกไว้ที่สวนอีกแปลงหนึ่งนะครับก็เยอะอยู่นะครับก็ปลูกลงดินเลยอันนั้นนะครับนี่ครับเห็นไหมต้นอินทผลัม อันนี้มันแทงจันมา ปีแรกนะครับก็เลยลูกได้แค่นี้นะครับไม่มีการผสมนะครับเนี่ยตัวเนี้ย มันติดเองโดยธรรมชาติครับไม่ได้ผสมเลยเดี๋ยวปีหน้าค่อยดูแลอย่างดีเลยครับ เป็นตัวเมียครับ พันบาฮีใหญ่นะครับอันนี้ยังไม่รู้เพศครับแต่แตกหน่อออกมาเยอะเลยครับ อินทผลัมครับ บาฮีใหญ่เหมือนกันถ้าเป็นตัวผู้พ่อพงก็จะเอาไว้คู่กันนี่แหละครับถ้าเป็นตัวเมียก็ยิ่งโชคดีใหญ่เลย ครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับในตะกร้าส่วนดินที่ปลูกในตะกร้านี่พ่อพงก็เอาดินธรรมดาเนี่ยครับ คือดินจากหน้าดินตามสวนหลังบ้านพ่อพงเนี่ยนะครับพ่อพงก็ถากเอาแต่หน้าดินใส่ตะกร้าแล้วก็เอาดอกกระเจียวปลูกนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับพ่อพงไม่ พิถีพิถันอะไรมากนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นล้อรถนะครับ ล้อรถมอเตอร์ไซค์แล้วพ่อพงก็กลับด้านนะครับก็ปลูก ดอกกระเจียวไปแล้วก็ล้อมรอบด้วยบัวดินนะครับ คือมันจะมีความสวยงามด้วยนะครับของบัวดินที่สีสันมันจะสดใสมากๆเลยครับมีหลายสี สีเหลืองสีขาวสีชมพูพวกนี้ครับ ล้อมรอบต้นดอกกระเจียวที่เป็นสีเขียวแล้วก็เป็นดอกขึ้นมาเราก็จะได้กิน ครับ นี่เห็นไหมเนี่ยกำลังกินเลยครับนี่ ดอกแบบนี้ครับ อันนั้นพ่อพงเอาไว้ให้มันแก่นะครับนี่ แล้วพ่อพงจะให้ดูนะครับว่า เวลามันแก่แล้วเนี่ยมันความแตกต่างระหว่างดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งกับดอกกระเจียว ป่าที่เรา ไปเก็บตามป่าโคกอะครับมันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวพ่อพงก็จะเปรียบเทียบให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งที่พ่อพงปลูกเป็นไม้ประดับ ไว้หน้าบ้านนะครับใส่ในล้อรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็กระถางใบละ20 บาทนะครับ ที่เหลือจากการเพาะต้นอินทผลัมนะครับ แล้วพ่อพงก็เอามาปลูกเนี่ยครับเป็นไม้ประดับที่หน้าบ้านนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะสวยงามไปด้วยของกินเราไม่จำเป็นต้อง เอา ดอกไม้อะไรมาประดับอะไรมากมายนะครับเราใช้ของกินเรานี่แหละให้เป็นประโยชน์พอหน้าแล้งต้นกระเจียวเนี่ยมันก็จะตายนะครับ เพราะว่ามันจะลงหัวนะครับ พอมันตายเนี่ยพ่อพงก็จะเอาเมล็ดผักมาหว่านนะครับ เอาเมล็ดผักมาหว่านแล้วก็ช่วงหน้าแล้งนี่เราก็จะได้กินผักครับ กินพวกผักกาดนะครับ นี่ครับคือ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งที่พ่อพงปลูกเป็นไม้ประดับไว้หน้าบ้านครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ